โป้งเดียวดับสนิทสองแถวเจ้าชู้ระเบิดหัวคาวงเหล้าทำเองหรือฆาตกรรม ระเบิดหัวปริศนาโชเฟอร์รถสองแถวจอมเจ้าชู้มีเมียแล้วยังไข่เรียไข่ราดแอบมีเมียน้อยถูกเมียหลวงจับได้เกิดทะเลาะมีปากเสียงสุดท้ายเปิดฉากเจรจาเคลียร์ปัญหาในวงเหล้าเมียยื่นคำขาดขอหย่าโมโหฟิวขาดชักปืนจ่อขมับสับไกตัวเองดับคาวงเหล้าตำรวจไม่เชื่อยิงตัวเองสอบเมียเครียดเหตุการณ์โชเฟอร์ขับรถสองแถวแต่ไม่ได้ส่งแอลเรียนรามกลับไปส่งเมียน้อยแทนถูกเมียหลวงยื่นคำขาดขอหย่าหลังตั้งวงกินเบียร์เหล้าด้วยกันกลายเป็นศพถูกยิงเมียอ้างฆ่าตัวเองแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อนักตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนบนฝ่ามืออย่างเร่งด่วนเหตุการณ์รายนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 17:50 น.ของวันที่ 23 พฤษภาคม 2541 ร้อยตำรวจตรีอาทิตย์พงศิวาภัยร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพิษณุโลกได้รับแจ้งจากนายสำราญเรื่องนายผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองต่อตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกว่ามีเหตุยิงตัวตายที่บ้านเลขที่ 32 หมู่หนึ่งบ้านหนองต่อขอให้ไปทำการชันสูตรพลิกศพและตรวจสอบรายละเอียดด้วยจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นจากนั้นจึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทอดุลสายบุญสืบรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพิษณุโลกพันตำรวจตรีแดนชัยงามพวงร้อยตำรวจเอกชะอ่วมสิงห์สถิตดาบตำรวจปรีชาสุภากิจผู้บังคับหมู่งานสืบสวนร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์พิทักษ์โสพลเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งและหน่วยกู้ภัยข่าวภาพที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงมีชาวบ้านที่ทราบข่าวประมาณ100คนเศษกำลังมุงดูเหตุการณ์อยู่ที่พื้นดินรอบๆบ้านบางคนก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนเจ้าหน้าที่ต้องกันให้ออกไปห่างๆก่อนเพื่อความสะดวกในการทำงานของเจ้าหน้าที่และเกรงว่าจะเข้าไปทำลายหลักฐานต่างๆซึ่งชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าไปทำการตรวจสอบรายละเอียดบริเวณพื้นดินหน้าบันไดบ้านเจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์ตกอยู่หนึ่งกระบอกซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุตรวจสอบภายในลำกล้องพบกระสุนปืนขนาดเบอร์ 12 ซึ่งถูกยิงออกไปแล้วคาอยู่ในลำกล้องจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานประกอบคดีจากนั้นจึงขึ้นไปตรวจสอบบนบ้านเจ้าหน้าที่พบภาพของชายเจ้าของบ้านที่นั่งพิงฝาบ้านหัวห้อยไปทางซ้ายขาเหยียดยาวราบไปกับพื้นกระดานทราบชื่อต่อมาคือนายนิรันดร์มีสุโข อายุ 35 ปี มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านขวาทะลุด้านซ้าย ความแรงของกระสุนปืนทำให้กะโหลกซีกซ้ายและในตาแหลกกระเด็นหายไปทั้งแถบเพราะคมของตะกั่วจำนวน 12 เมตร ลักษณะการแต่งกายสวมเสื้อยืดคอปกแขนสั้นสีฟ้าอ่อนสวมกางเกงลายสก๊อตขายาวสีเทาสลับขาวหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทำการชันสูตรพลิกศพและตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วจึงได้ให้เจ้าหน้าที่วิทยาการเขต 8 ดำเนินการตรวจสอบหารายละเอียดเพิ่มเติมตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปก่อนที่หน่วยกู้ภัยจะนำศพผู้ตายส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชเพื่อให้แพทย์ชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมอบศพให้ญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปจากการสอบสวนนางประมวลมีสุโขอายุ 38 ปีซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายให้การอย่างไม่มีท่าทีเศร้าโศกเสียใจว่าผู้ตายมีอาชีพขับรถโดยสารสองแถววิ่งระหว่างอำเภอวังทองกับในตัวเมืองพิษณุโลกซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นผู้ตายได้กลับจากขับรถจากนั้นจึงชักชวนกันมานั่งกินเหล้าและเบียร์บนบ้านที่เกิดเหตุโดยมีทั้งหมด 4 คนคือตนเองผู้ตายนางหวาดเอี่ยมบูอายุ 65 ปีอยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ 1 ตำบลสมอแขซึ่งเป็นยายและนางบางทรัพย์สินอายุ 51 ปีอยู่บ้านเลขที่ 32/1 หมู่ 1 ตำบลสมอแขซึ่งเป็นพี่สาวของตนโดยที่พวกตนทั้ง 3 คนนั่งกินเหล้าขาว 40 ดีกรีส่วนผู้ตายนั่งกินเบียร์ระหว่างที่นั่งกินกันได้สักครู่หนึ่งก็เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงระหว่างตนเองกับผู้ตายเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ตายไปมีภรรยาน้อยซึ่งตนเองก็ได้ยื่นคำขาดขออย่าขาดจากกันทำให้ผู้ตายเกิดความโมโหจึงพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่าอยู่ด้วยกันเลยจากนั้นผู้ตายก็ชักเอาอาวุธปืนลูกซองกระบอกที่เจ้าหน้าที่พบบนพื้นดินหน้าบันไดบ้านออกมาท่ามกลางความตกตะลึงของพวกตนทั้งสามจากนั้นก็จ่อไปที่ขมับขวาลั่นไกยิงตัวเองจนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวพวกตนทำอะไรไม่ถูกจึงลงจากบ้านมาข้างล่างซึ่งขณะนั้นนายสำราญผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีบ้านอยู่ไม่ไกลกันนักได้ยินเสียงปืนจึงวิ่งมาดูพร้อมกับแจ้งเหตุร้ายให้เจ้าหน้าที่ทราบดังกล่าวจากคำให้การของนางประมวลเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อว่าผู้ตายจะยิงตัวตายเองเพราะคำให้การของนางประมวลมีพิรุธหลายอย่างซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าระหว่างที่ผู้ตายชักปืนออกมานั้นนางประมวลอาจจะเข้ามายื้อแย่งปืนกันขึ้นเพราะเข้าใจว่าผู้ตายจะยิงตนเองอย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่จะได้นำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกอย่างละเอียดอีกครั้งพร้อมกับให้เจ้าหน้าที่วิทยาการตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนบนฝ่ามือของนางประมวลซึ่งผลการตรวจสอบต้องส่งให้สถาบันนิติเวชกรุงเทพเป็นผู้ตรวจสอบหากผลการตรวจสอบพบก็จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเมืองความมักมากในกามกิเลสตัณหามักพาให้พบจุดจบเช่นนี้แล